สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้อาจารย์มาอยู่ที่ปราสาทเบงนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ มีความสวยงาม มากแล้วก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะ อาจารย์ก็เข้ามาตั้งแต่เข้ามานี่โอ้โหเย็นมากจริงๆเลย ด้านหลังของอาจารย์นี่นะคะเป็นปราสาทเบงนะคะ เป็นศาสนสถานโบราณนะคะ เป็นโบราณวัตถุเป็นศาสนสถานโบราณนะคะ ที่น่าจะเป็นที่ใช้สำหรับประกอบทำพิธีกรรมนะคะของชุมชนนะคะ เมื่อ แปด ร้อย ปี เก้าร้อย ปีถึง หนึ่งพัน ปีที่แล้วนะคะ จากการสร้างปราสาทเนี่ยนะคะทำให้เราได้เห็นกลุ่มปราสาทเล็กๆอย่างเนี้ยที่เกิดขึ้นในชุมชนไม่ว่าแต่เป็นปราสาทบ้านไพรนะคะ ปราสาทบ้านพลวงนะคะ ปราสาทเบงนะคะ ปราสาทอื่นๆที่อยู่ตามชุมชนต่างๆที่มีการสร้าง เพราะได้รับอิทธิพลบทบาทมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่เดิม หรือศาสนาหรือฮินดูนั่นเองนะคะ มีการบูชาเทพเจ้านะคะเป็นใหญ่ ดังนั้นปราสาทที่ถูกสร้างขึ้นในในละแวกนะคะที่มีชุมชนในการประกอบทำการเกษตรนั้นนะคะ มักมีฐานคติความเชื่อว่าด้วยเรื่องของเทพเจ้า สามารถให้คุณและโทษนะคะแก่มนุษย์ได้ ทั้งนี้นะคะเทพเจ้าองค์สำคัญที่มีบทบาท ต่อชุมชนสังคม แล้วก็การทำการเกษตรนั้นนะคะ เราจะหนีไปไม่พ้นในฐานคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นก็คือองค์พระอินทร์นะคะ องค์พระอินทร์ตาม ฐานคตินะคะ แล้วก็ตามศาสตามศาสนานั้นนะคะของพราหมณ์นั้นได้บอกว่าองค์พระอินทร์นั้นนะคะมีบทบาทว่าด้วยเรื่องของการ ให้ฟ้าฝนนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ เกิดภัยแล้งนะคะ ให้คุณและโทษแก่มนุษย์ได้ ถ้ามนุษย์เนี่ยไม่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 ปฏิบัติตามหรือไม่มีความเคารพหรือไม่มีความยำเกรง แต่ด้วยกฤษดานุภาพของพระอินทร์เนี่ยนะคะ ท่านจะเป็นเทพนะคะที่ มี ฤทธิ์ในด้านของดลบันดาลให้เกิดฟ้าฝนนะคะ ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ให้เกิดความ มั่นมั่นมั่งคั่งทางการเกษตรนะคะ ทางการเกษตรต่างๆ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ดังนั้น ปราสาทที่ถูกสร้างขึ้นนั้นนะคะ ก็จะมีชุมชนเข้ามากราบไหว้สักการะแล้วก็บูชาตลอดจนถึงนะคะ ในแต่ละรอบปีก็จะมีการบวงสรวงเซ่นไหว้นะคะ ด้วย ด้วยข้าวของเครื่องใช้ด้วยเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆนะคะ ที่ชุมชนอาจจะมีการทำการเกษตรได้นะคะ ก็จะเอาเข้ามาไหว้นะคะ มี น้ำมีเสื้อผ้าอาภรณ์มีข้าวของเงินทองต่างๆนะคะ ก็จะนำมากราบไหว้สักการะบูชาเซ่นไหว้บวงสรวงนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชนของตนเองนะคะ ดังนั้นศาสนสถานที่ถูกสร้างขึ้นนั้น มักจะต้องมีการขุดนะลอกคันดินให้กลายเป็นคลองนะคะ แล้วก็มีลักษณะเป็นตัวยูล้อมรอบเทวสถานแห่งนั้นนะคะ เพราะ ชุมชนโบราณเนี่ยนะคะ พราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะคะ เขาจะมีความเชื่อว่าในเรื่องของ เทพเจ้าเป็นผู้สูงศักดิ์เป็นผู้สูงส่งนะคะ เป็นผู้ที่ มีอะไรนะ เป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่บริสุทธิ์นะคะ เป็นผู้ที่อยู่ในตำแหน่งที่สูง อยู่ในสถานะที่สูงนะคะ ดังนั้นมีแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ล้อมรอบเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็น ระหว่างขั้นระหว่างมนุษย์กับสวรรค์นะคะ ให้มนุษย์กับสวรรค์เนี่ยอยู่ห่างกัน แต่ว่าเวลาเราจะเข้ามาในศาสนสถานเนี่ย ต้องมีการ ระวังกายวาจาใจของตนเอง มีการระแวดระวังนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านนะชมบรรยากาศเนาะ